ภาพรวมก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะไม่การอำนวยความสะดวกของให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ ค่อนข้างเป็นไปด้วยความรวดเร็วค่ะ ระบบการรายงานผลการ นับคะแนนนะคะเมื่อกรรมการประจำหน่วย ปิดหีบเมื่อเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ ก็จะมีการตรวจนับเช็คจำนวนบัตรและผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยว่าตรงกันไหมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะดำเนินการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเลยนะคะโดยนับคะแนนแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อเนี่ยพร้อมกันนะคะพร้อมกันทั้งสองกระดานเลยไม่ได้เอาไปรวมไม่ได้เอาไปนับที่อื่นนะคะนับที่หน่วยตอนนั้นเลยนะคะ ตามที่สื่อต่างๆหรือใน TikTok อะไรที่บอกว่าจะขนหีบไปนับที่อื่นเนี่ยไม่ใช่นะคะนับ กฎหมายเนี่ยบอกว่าให้นับนั่นหน่วยเลือกตั้งเลยแล้วก็นับโดยทันทีเมื่อ ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่นับแบบต่อเนื่องไม่ประวิงเวลาจนกว่าจะนับเสร็จทุกใบ ค่ะ
อย่างนี้แล้วเราจะเอานำหีบเลือกตั้งที่เป็นบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเข้ามานับด้วยพร้อมกันเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่7ที่ผ่านมานะคะสำหรับในเขตน่ะตอนนี้ไปฝากไว้ที่สถานีตำรวจแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนี่ยส่องตลอดเวลา 24 ชั่วโมงแล้วก็มีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะคะ พอถึงวันที่ 14 17 นาฬิกากรรมการนับคะแนนก็จะไปเบิกหีบบัตรเลือกตั้งจากสถานีตำรวจเนี่ยมานับคะแนน ตรงศูนย์นับคะแนนที่ทางกกต.เขตกำหนดไว้ค่ะ เมื่อส่วนเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง ที่จังหวัดต่างๆจะส่งกลับมาเนี่ย เมื่อไปรษณีย์นำมาส่งนะคะทางกรรมการนับคะแนนก็จะนับจำนวนบัตรว่าได้รับเท่าไหร่แล้วก็นำไปฝากไว้ที่สถานีตำรวจนะคะเหมือนเช่นกันแล้วพอในวันที่ 14 หลัง 17 นาฬิกา ก็จะไปเบิกหีบบัตรมานับคะแนนแล้วก็นำผลคะแนนเนี่ยไปรวมในโปรแกรมรวมคะแนนของแต่ละเขตนั้นค่ะ ค่ะ ในสำหรับกกต.จังหวัดบุรีรัมย์เราจะมีระบบการ ประมวลผลคะแนนเนี่ยเมื่อกรรมการประจำหน่วยเนี่ยนับบัตรเลือกตั้งเสร็จแล้วเมื่อประกาศผลของแต่ละหน่วยเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูป 5/18 เนี่ย แล้วก็ส่งไลน์ไปในกลุ่มตำบลที่มีเจ้าหน้าที่ประมวลผลของแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยรับผิดชอบแล้วเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะทำการคีย์ผลคะแนนเลยนะคะคีย์ผลคะแนนแล้วก็ของบุรีรัมย์มันก็จะออนไลน์สามารถดูได้เลยค่ะ ของกกต.บุรีรัมย์เนี่ยเราจะทำแบบ real time เนี่ยอยู่ที่หน้าสำนักงาน นะคะส่วนที่เขตเขาก็จะมีมอนิเตอร์ของเขาอยู่ที่สำนักงานเขตอยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ของบุรีรัมย์เราก็จะเอารถ mobile ของเราเนี่ยไปขึ้นหน้าจอ ขึ้นที่สำนักงานหน้าสำนักงานแล้วก็โชว์ผลคะแนน ได้เลยแต่เราจะโชว์ ลำดับ 1 ถึง 3 ลำดับทีละเขตทีละขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็นแบบเรียลไทม์ มันก็จะเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะ อย่างเช่นว่าเมื่อเราไปปิดประกาศ รายชื่อผู้สมัครไว้แล้ว เมื่อเกิดอะไรล่ะ เกิดช่วงนี้มีฝนตกพายุบ่อยๆ ก็จะอาจเกิดจะมีปลิวพัดหายหรือว่าขาดวิ่นบ้างนะคะ เราก็จะต้องได้รับแจ้งว่าให้ไปซ่อมให้หน่อย เราก็ไปซ่อมให้ทุกเขตไปซ่อมไปตรวจนะคะ แต่ถึงวันสมัครถึงวันเลือกตั้งเนี่ยก็จะเอาชุดใหม่เนี่ยไปปิดอยู่แล้วอีกชุดหนึ่งนะคะ
ในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้รับการแจ้งมาจากทางชาวบ้านบ้างหรือยังครับเรื่องนี้
คือก็มีขึ้น Facebook อะไรอย่างนี้นะคะ ว่าได้รับเงินเท่านู้นเท่านี้เราก็ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยลงไปสอบถาม พอไปสอบถามก็จะบอกว่าได้ยินเขาพูดมา อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโพสต์ขึ้น Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็วันเนี้ยก็เราก็ให้ตำรวจเนี่ยลงไปสอบถามก็บอกว่า ไม่สะดวกให้ข้อมูล แล้วก็เนื่องจากว่าได้ยินเขาพูดต่อๆกันมาส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้รับอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นในเรื่องของกรณีที่ข้าราชการบางคนนะครับเป็นข้าราชการทีเนี้ยมีการตั้งโปรไฟล์ มีรูปของพรรคการเมืองอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยผิดระเบียบข้าราชการไหมครับ
ตามกฎหมายเนี่ยนะคะของการเลือกตั้งเนี่ยข้าราชการจะต้องวางตัวเป็นกลาง นะคะตามมติคณะรัฐมนตรีก็ ข้าราชการจะต้องวางตัวเป็นกลางค่ะ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook อย่างเป็นทางการหรือว่า Facebook ส่วนตัวของตัวเองที่ไม่ได้ใส่ชุดข้าราชการอะไรจริงๆก็ห้ามที่จะแสดงตัวชัดเจนว่าเชียร์พรรคอะไรถูกต้องไหมครับ
ใช่เขาเป็นการแล้วก็บอกว่าห้ามใช้ตำแหน่งหน้าที่ ในการหาเสียงให้กับผู้สมัครหรือพรรคการเมืองหรือผู้ใดนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ก็อาจจะยังไม่เข้าข่ายนะคะ มีกิจกรรมรณรงค์เลือกตั้ง พร้อมกันทั่วประเทศนะคะในวันที่ 9 พฤษภาเวลาตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาก็อยากจะเป็นกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยให้มากที่สุดค่ะ
ครับแล้วก็เรื่องของการร้องเรียนเรื่องของการทุจริตนี้อยากให้ประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือในเรื่องของการเป็นหูเป็นตาช่วยแจ้งเบาะแสด้วยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเราเลือกตั้งโดยได้คนดีนะคะ ไม่ปราศจากการซื้อสิทธิ์ ขายเสียงเนี่ย ประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ ที่จะแจ้งเบาะแสต่างๆ ให้ทางกกต.ได้รับทราบนะคะ เราก็จะได้ไปดำเนินการ ได้ทันท่วงทันเวลาค่ะ